คุณผู้ชมแม้ว่าจะมีการเปิดรับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านตาม MOU แล้วก็ตามนะคะแต่ยังพบการลักลอบเข้าเมืองกันอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าแต่ละคนที่จะพยายามเข้าเมืองมาต้องจ่ายค่านำพามากกว่า 20,000 บาทขณะที่ทหารบริเวณพรมแดนภาคเหนือยังจับกุมแรงงานลักลอบเข้าเมืองกันได้รายวันเลยค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมืองควบคุมตัวกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองสัญชาติเมียนมา 19 คนบริเวณชายแดนเขตหมู่บ้านหนองบัวคำตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ แรงงานรับสารภาพนะคะว่าเดินทางมาจากจังหวัดลังเคอประเทศเมียนมาค่ะจ่ายเงินให้ผู้นำพาชาวเมียนมาคนละ 23,000 บาท หวังจะเดินทางไปทำงานที่ตัวจังหวัดเชียงใหม่ เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะทหารกองกำลังผาเมืองไปควบคุมตัวแรงงานชาวเมียนมา 9 คนขณะเดินเท้าผ่านช่องทางบ่อน้ำบ้านผาหมีตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายทั้งหมดก็รับสารภาพนะคะว่าเดินทางข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านเสียค่าใช้จ่ายให้คนนำพาข้ามชายแดนเป็นเงินคนละ 27,000 บาท เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปตรวจคัดกรองตามมาตรการป้องกันเชื้อโควิด -19 ก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกันตามกฎหมายค่ะ